สวัสดีครับ พาเบิ่งไก่ใหม่เด้อครับมื้อนี้ ตัวนี้เป็นไก่ก๋อยครับก๋อยหัวบนครับ ก๋อยพัฒนาครับ พามาเบิ่งครับ102 โล 6เลยครับ ตัวนี้ น้ำหนัก102 โล 6ครับ ใหม่ๆครับ นี่ครับปั๊มในยกหนึ่งครับ นี่ครับ ไก่ใหม่เด้อครับ ไก่ใหม่ครับ เบิ่งครับสีสันหน้าตาครับ น้ำขน นั่นก๋อยบนหัวครับ ก๋อยหัวบนครับ นี่ครับ ก๋อยหัวบนคุ้มบนครับ กัดบาตีโตครับ มีลูกยางกิ่มน้ำเลยครับ ยางกิ่มโยนเขาครับ นี่ตัวนี้ครับ102 โล 6 2 โล 7ครับตัวนี้ งามครับ นำใจพุ่มเสนอครับ อันนี้ต่อยอดไปพัฒนาต่อครับ ขาแข็งเดือยกำลังตุ่มๆนะครับ ใกล้10 เดือนครับ10 เดือน11 เดือนครับ ปั๊มผ่านยกหนึ่งแล้วนะครับนี่ ปั๊มคัดผ่านครับเบิ่งครับปลายข้อดีครับ สีสันดีครับหางามครับ ไก่ยังมาแรงไก่ออกมากินหญ้าครับเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ เบิ่งครับสีสันครับ สีสันหน้าตาครับ งามครับตัวนี้ เบอร์แข้ง ใส่ได้นะครับ เบอร์แข้งหนักครับ ตัวนี้ ภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งตัวครับ ให้เบิ่งครับเป็นปลาก้อยครับ ก้อยหัวบนครับ กัดบาตีโตเตะหลังเลยครับ ลงมาเตะหลังครับ คุ้มได้เตะหลัง เอาปีกนี่ครับ เบิ่งครับขาแข็งครับ ตอนเย็นๆครับพามาเบิ่งครับ ผมมีพี่น้องกันชื่นชอบ ไก่ชนครับ จังไรก็อย่าลืมฝากกดติดตามเลยครับเด้อ กดติดตามกดไลค์ครับ กดถูกใจครับ ไอ้มาไก่ชนครับ ภูมิใจนำเสนออีกตัวหนึ่งครับ ของดีครับ ของดีจาก อุบลราชธานีครับ ตัวนี้ครับ เป็นไก่ก๋อยไก่เชื่องพัฒนาครับ นี่ครับ หางงามครับแข้งงามครับ กำงามนะครับลำต้นลำโต นี่ครับพามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับตอนเย็นๆครับ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ไอ้มาไก่ชน นี่ก็ฝากติดตามน้ำเลยครับเด้อตัวนี้ครับ ฝากติดตามน้ำครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ สวยงามครับตัวนี้ สวยงามครับขาแข้งหน้าตาครับ นี่ครับจบไปเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อคลิปนี้ครับ